คั่ว หลังจากที่ตัดแล้วเอามาคั่ว ให้ แห้งสนิท และออกสี เข้มๆคั่วไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆจนได้ที่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ผสมทานกับตัวเมี่ยงคำอันนี้สำหรับ เป็นมะพร้าวแก่และเอาไปตัดเป็น เล็กๆเพื่อไว้สำหรับทานคู่กับเมี่ยงคำ คั่วไปเรื่อยๆคั่วพอเป็นสี แบบแล้วก็สามารถใช้ได้ คั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะตัวนี้ หลังจากนั้นก็จะได้ที่แล้วอันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวที่คั่วเสร็จแล้วเก็บไว้กิน กับเมี่ยงคำได้เลย นี่สีก็จะประมาณนี้แต่ไม่ใช่ไหม้นะคะมันก็ยังเป็นสีธรรมชาติอยู่ มะพร้าวคั่วอีกต่างหากเอาไปตำให้ละเอียด อันนี้สำหรับทำ ตัวน้ำแกง หรือว่าตัวน้ำราดเมี่ยงคำ เอาไปตำให้ละเอียดเสร็จแล้วเมื่อตำละเอียดเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นมะพร้าวคั่ว
การเก็บ
แยกจากอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นถั่วลิสงคั่วเอาไปตำเพื่อจะใส่ในน้ำของเมี่ยงคำเช่นกัน ตำไปเรื่อยๆให้ละเอียดแล้วแต่เราว่าชอบความละเอียดแค่ไหน ใส่กุ้งแห้ง คั่วและคั่วนิดหน่อยแล้วก็ตำให้ละเอียด เมื่อได้เสร็จแล้วก็นำไปใส่ใน น้ำที่เราจะเอาไปเคี่ยวน้ำเอาจะไปเคี่ยวก็เพิ่มตะไคร้เข้าไป1ต้น มีตะไคร้มีกุ้งแห้ง มีมะพร้าว มีกุ้งแห้ง ใส่ลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บ2ถุงน้ำตาลทราย1ถุงน้ำตาลแว่น สีแว่นก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะตรงนี้ จากนั้นเราเคี่ยวเข้าด้วยกันเลย พอเคี่ยวเข้าด้วยกันเสร็จแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆเพื่อให้น้ำมัน มีความหนืด เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่แหละเคี่ยวเสร็จแล้วใช้ ตะหลิวคนไปคนมาด้วยนะเดี๋ยวมันจะไหม้ นี่ใช้ตะหลิวไปเลยค่ะเมื่อได้แล้วเราก็เนี่ย เมื่อได้ที่มันก็จะข้นประมาณนี้ นี่พอตักออกมาเติมน้ำปลาลงไปนิดเล็กน้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ